สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของแมลงศัตรูพืชที่ชื่อว่าเพลี้ยไฟ คือถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเพลี้ยไฟแล้ว พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในกลุ่มของชาวสวนเราก็จะทราบดีนะครับว่ามันเป็นแมลงศัตรูพืชที่ยากต่อการป้องกันกำจัด และก็ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มพบความรุนแรงในหลากหลายพื้นที่ และก็ในหลากหลายพืช อย่างในอดีตเรามักจะพบว่าเป็นปัญหากับในเรื่องของเงาะ ต่อมาก็ไปเจอในการระบาดในมังคุด และ เข้ามาระบาดในส่วนของทุเรียน พอมาถึงพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเรา นั่นคือกล้วยไข่ก็กลายเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้จนกระทั่งบางท่านนั้นก็บอกว่าอาจารย์พ่น3 วันเนี่ยไม่พอแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องพ่นกันวันเว้นวัน จึงจะสามารถที่จะควบคุมได้ ประเด็นตรงนี้นะครับผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าณขณะนี้เนี่ย ถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามสาระความรู้ในรายการ ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเกษตรไทยก้าวไกลกับชัยพฤกษ์หรือสาระเกษตรน่ารู้ท่านก็จะทราบนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมได้นำเรียนเตือนการระบาดไว้แล้วว่าในทุกๆปีของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เราพบเห็นการระบาดที่ผิดปกติคือเขาไประบาดอยู่ในใบอ่อนของทุเรียนจนกระทั่งถึงใบเพสลาด ซึ่งโดยแต่เดิมนั้นไม่เคยมีการระบาด แต่ปรากฏว่าในช่วงสถิติหลายปีที่ผ่านมาเกิดพบการระบาดจนกระทั่งทำให้ใบของ ออกใบอ่อนและก็ใบ ทุเรียนที่กลางเต็มที่แล้วเนี่ยมีอาการกล้านซีดเหลือง ประเด็นตรงนี้มูลเหตุก็น่าจะมาจากในกรณีที่ว่า ปีการผลิตนี้นะครับ สถานะของดินฟ้าอากาศกับสภาพของใบอ่อนของไม้ผลเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยอย่างเช่นกรณีของใบอ่อนของมังคุดซึ่งโดยปกติในทุกปีเดือนตุลาคมจะแตกมากแต่ปีนี้เดือนตุลาคมก็แตกน้อย เพราะสาเหตุก็คือเขาไม่ได้แตกใบอ่อนมาแล้วเพราะฉะนั้นพืชอาหารก็จะมีน้อยก็เลยเคลื่อนย้ายเข้าไปอยู่ในส่วนของทุเรียนเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมคงต้องให้ท่านได้ทำความรู้จักกับ เน้นไปที่ตัวเพลี้ยไฟ และก็คงไม่ไปเอาตำรานะครับว่าเพลี้ยไฟเป็นอะไรตัวขนาดไหนสีอะไร ออกไข่ยังไงแต่เราจะเอาเทคนิค เอาพฤติกรรมในการทำลายพฤติกรรมในการขยายพันธุ์เพื่อหาจุดอ่อน ถ้าเราหาจุดอ่อนของเพลี้ยไฟได้เราก็ไปทำลายเขาตรงนั้นได้ง่ายขึ้น และก็จะมานำเสนอในแต่ละพืชเพื่อให้เกิดความหลากหลาย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำก่อนว่าณเวลานี้ เริ่มมีการระบาดรุนแรงแล้วนะครับในใบของทุเรียน ขนาดใบอ่อนกล้านเหลืองซีดบางครั้งมีอาการบิดงอเล็กน้อย ขอให้ท่านไปดูได้เลยครับว่าท่านจะพบตัวแมลงขนาดเล็ก และก็อยู่ตามบริเวณหน้าใบ ตัวขนาดเล็กนะครับ มีลักษณะลำตัวยาวเรียว เริ่มตั้งแต่ตัวอ่อนสีขาว สีขาวมาสีครีมมาสีชมพูมาสีน้ำตาลเทามาสีน้ำตาลเทาหัวดำแล้วก็เป็นสีดำ นี่คือสีของเพลี้ยไฟทั้งหมด ที่เราจะเห็นโดยสายตาซึ่งท่านอาจจะต้องใช้แว่นขยายที่มีอัตรากำลังเพิ่มขึ้นนะครับถึง10เท่าท่านก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้น คือถ้าเราจะพูดถึงเพลี้ยไฟนั้นอธิบายอย่างนี้ครับว่าใน ส่วนของตัวเพลี้ยไฟเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีชื่อเดียวนะครับมีความหลากหลายมากแต่ว่าตัวเพลี้ยไฟชนิดที่เข้ามาเป็นตัวทำลายในส่วนของไม้ผลเราเขาเรียกว่าเพลี้ยไฟพริก คือไม่ได้เกิดที่พริกครับแต่ว่าเราเคยพบครั้งแรกเนี่ยอาจจะอยู่ในพริกซึ่งมันก็จะทวีความรุนแรงทำให้ยอดหงิกถ้าไปอยู่ในแตงก็ทำให้แตงเขาเรียกยอดไอ้โต้งคือยอดตั้ง ชื่อของเขาคือเป็นกลุ่มของเพลี้ยไฟพริก แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะสร้างความเสียหายให้กับไม้ผลในภาคตะวันออกได้มาก ลักษณะของเพลี้ยไฟเหล่านี้ อธิบายอย่างนี้ว่าการเจริญเติบโตของเขานั้นในสภาวะโดยธรรมชาติ ศัตรูที่สำคัญของเพลี้ยไฟก็คือความชื้น จริงๆแล้วเพลี้ยไฟนั้นอาจจะอยู่ใน ธรรมชาติอยู่ในแหล่งอยู่ในสวนอยู่ในไม้ผลของเราตลอดปี แต่มีอยู่เงื่อนไขหนึ่งครับว่าถ้าเขา เดินโดนความชื้นสูงมาก หรือมีปริมาณฝนตกชุก ลักษณะพฤติกรรมของการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยจะมีปัญหามากทีเดียว นั่นก็คือพอถึงในช่วงฤดูฝนการวางไข่ของเขาก็จะกลายเป็นไข่ฟอ บางครั้งก็มีจุลินทรีย์นะครับในเรื่องของเชื้อราไปทำลายไข่ไข่อาจจะ 30-40 ฟองก็แล้วแต่ จะมีจุลินทรีย์บางชนิดไปทำลาย ส่วนที่สองครับในส่วนของเมื่อเกิดการระบาดในหน้าฝน คือเขาขยายพันธุ์ในหน้าฝนไข่นั้นจะกลายเป็นตัวผู้มาก และตัวผู้ ก็ต้องตายไป โดยธรรมชาติ อันนี้คือกลไกการควบคุมทางธรรมชาติ แต่พอหลังจากที่สภาวะอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงความร้อนความแห้งแล้งความชื้นสัมผัสในอากาศเริ่มที่จะต่ำลง ความแห้งแล้งก็มากขึ้นความร้อนก็สูงขึ้น ลักษณะแบบนี้จะทำให้พฤติกรรมการเจริญเติบโตของเขารวดเร็ว แล้วการวางไข่ของเขานั้น ไข่ก็จะไม่มีเชื้อรามาทำลาย ไข่ที่วางออกมาก็จะกลายเป็นตัวเมียเป็นส่วนใหญ่ซะ3ส่วน และก็จะเป็นตัวผู้1ส่วน นั่นหมายความว่า ภายในเวลา5วัน ไข่ที่ฟักเป็นตัวก็สามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็จะวางไข่ได้ในเวลา7วัน8วัน เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าเพลี้ยไฟไม่ได้หายไปไหน เขาอยู่ในสวนแต่เขาขยายพันธุ์ไม่ได้ ครั้นมองมาถึงช่วงนี้เขาก็จะขยายพันธุ์ได้ เสร็จแล้วการขยายพันธุ์หรือการแพร่ระบาดของเขานั้นก็จะเป็นไปตามสภาพอากาศ และยิ่งถ้าหากว่ามีกระแสลมที่มีความรุนแรง เพลี้ยไฟนั้นก็จะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ปลิวไปกับกระแสลมหรือติดไปกับใบของพืช แล้วก็ไปกระจายอยู่ในส่วนต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพบการระบาดจุดนี้ข้างเคียงเราก็จะมักพบการระบาดด้วย ที่ผมต้องอธิบายให้ท่านเห็นภาพโดยละเอียดเนี่ยเพื่ออยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลี้ยไฟมันอยู่ในสวนเหมือนกับไรเหมือนกันครับอยู่ในสวนนั่นเองเพียงแต่ว่าเขายังไม่เหมาะต่อการขยายพันธุ์เท่านั้น ถ้าเขาเหมาะต่อการขยายพันธุ์ไข่ก็จะเป็นตัวเมียมาก พอเป็นตัวเมียมากไม่มีเชื้อราไม่มีจุลินทรีย์มาทำลายไข่ไข่มันก็จะฟักเป็นตัวได้เป็นจำนวนมาก ก็จะพบตัวอ่อนเป็นจำนวนมาก แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าหลังจากที่เขาวางไข่แล้วเขาก็ต้องตายไปโดยธรรมชาติตัวอ่อนรุ่นใหม่ก็จะขยายพันธุ์ต่อไป นี่คือเหตุผลที่หนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วมาดูเหตุผลที่สองว่าแล้วตอนนี้ทำไมมันถึงระบาดรุนแรง ก็เนื่องจากคำตอบก็คือสภาวะอากาศนั้นเอื้ออำนวย ที่ผ่านมา เราต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ความที่เรากังวลว่าฝนตกฝนตกนั้นไม่ได้มีส่วนสำคัญที่จะไปควบคุมเขาได้เลยเพราะมันตกน้อยมากจริงๆเรื่องที่เราต้องเข้าใจคือความชื้นสัมผัสในอากาศหมายความว่าความชื้นในสวนแต่ตอนนี้ที่ผ่านมามันก็มีลมลงนะครับมีอากาศเย็นมีความแห้งไอ้ความแห้งตรงนี้แหละครับทำให้เขาขยายพันธุ์เสร็จแล้วปรากฏว่าเพลี้ยไฟที่อยู่ในสวนก็ไม่ได้มาจากไหนก็มาอยู่ในสวนของเรานี่เอง แล้วก็เริ่มขยายพันธุ์พอขยายพันธุ์เสร็จก็เริ่มออกมาทำลาย คือการหากิน ลักษณะของพฤติกรรมของเพลี้ยไฟนั้นหลังจากที่เขาวางไข่นะครับ ใช้เวลาประมาณ3วันก็จะฟักเป็นตัว และในทุกๆเช้า เพลี้ยไฟก็ออกหากิน อธิบายว่าเพลี้ยไฟจะไม่ได้เดินในที่เปียก เขาจะเดินอยู่ในที่แห้ง และเพลี้ยไฟเองก็ไม่ชอบแสงแดดอากาศร้อนจัด ในช่วงที่ฝนตกดินใบเปียกเขาจะไม่ออก ในช่วงเที่ยงวันอากาศร้อนจัดเขาก็จะไม่ออกเขาก็จะไปหลบอาศัยทำลายอยู่ภายใน และเมื่ออากาศแห้ง ใบแห้ง อากาศเย็นแสงแดดอ่อนตัวลงเขาจึงจะออกมาทำลายและก็มาระบาดเดินให้เราเห็น ดังนั้นจุดประเด็นตรงนี้แหละครับจึงเป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านใช้โอกาสตรงนี้ในการสร้างการป้องกันกำจัด หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าเราจะพ่นสารเคมีควบคุม เราก็ต้องใช้สารเคมีให้มีโอกาสสัมผัสตัว ถ้าเป็นสารเคมีไม่สัมผัสตัวบางครั้งเราก็ต้องใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์ในการดูดซึม นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือณเวลาใดก็ตามที่เราทำการพ่น ไม่จำกัดเวลาครับเราจะพ่นตอนไหนก็ได้ขอให้มีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขคือหนึ่ง ใบแห้งแล้ว คือใบเปียกเขาไม่ออกครับ สารเคมีเราพ่นไปมันก็อาจจะโดนไม่สามารถจับติดได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้สารเคมีในการควบคุม เราก็ต้องดูในเวลาที่ใบเขาแห้ง และช่วงบ่ายพ่นได้ไหม คือตอนไหนก็ได้ครับยกเว้นตอนเที่ยงวันหรือบ่ายโมงที่มีอากาศร้อนจัด เพราะตัวเขาจะไปหลบอาศัยแดดอยู่ไม่ให้โดนแดด พ่นได้ทั้งวันยกเว้นตอนเที่ยงวันถึงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงนั้นอากาศร้อนจัดตัวเขาจะไม่ออก นี่คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สาม ในการที่เราจะควบคุมเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่า สารเคมีในปัจจุบัน ถ้าหากว่าเราพ่นไปที่ใบ แล้วเขาจับเกาะติดได้ดี นั่นหมายความว่าสารเคมีเหล่านั้นยังคงฤทธิ์อยู่ได้ยาวนาน ในขณะเดียวกัน เวลาที่เราจะพ่นปัจจัยเหล่านี้สารจับใบครับสารเสริมประสิทธิภาพต้องให้น้ำหนักความสำคัญมากที่สุด ถ้าหากว่าท่านจะพ่นยาเพลี้ยไฟแล้วท่านไม่ใส่สารจับใบ เท่ากับว่าท่าน เสียโอกาสท่านลงทุนไป100 บาทท่านได้แค่50 บาทเท่านั้น นี่คือสมมุติตัวอย่างเท่านั้นเอง ต้องใช้ยาจับใบทีนี้สารจับใบเนี่ยมันมีอยู่3ลักษณะนะครับลักษณะที่1คือจับเกาะจับติดลักษณะที่2แผ่กระจาย ลักษณะที่3ครับที่ไม่เคยมีใครพูดถึงก็คือการปกป้องคุ้มครองสารออกฤทธิ์ไม่ให้ถูกทำลายจากแสงแดด นี่คือ3ประเด็นเพราะฉะนั้นย้ำว่าการใช้สารจับใบต้องใช้ทุกครั้งในการที่จะเอาไปควบคุมเพลี้ยไฟ และก็ยังจะฝากอีกนิดหนึ่งนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเราเริ่มพบเห็นความผิดปกติก็คือสารจับใบบางชนิดเริ่มแสดงความเป็นพิษกับพืชในสภาวะอากาศที่ร้อนแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะไปผสมอะไรอย่างไรนั้นขอให้มีความรอบคอบเราเริ่มเข้าใจกัน3ขั้นตอนแล้วนะครับ ก็คือ เขาอยู่อย่างไรทำไมเขาถึงระบาด และเขาออกหากินอย่างไรถ้าเขาออกหากินตอนไหนเราก็ไปกำจัดตอนนั้น ทีนี้ประการต่อมาครับ ในลักษณะของการทำลายของเขาทำลายอย่างไร ลักษณะของเพลี้ยไฟนั้นเขาก็จะใช้เข็มขนาดเล็กใช้ปากนะครับชนิดแหลมแทงลงไปในเนื้อเยื่อ แทงลงไปเสร็จเขาจะขับสารชนิดหนึ่งก็เหมือนกับยุงแล้วครับที่ดูดเลือดเรานั่นแหละขับสารชนิดหนึ่งไปหลอมเหลวสารอาหารแล้วก็ดูดกลับเข้ามา นี่คือการทำงานของลักษณะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาดูดเข้าไปก็คือพลังงานที่พืชจะต้องใช้ในการเจริญเติบโต ดังนั้นปฏิกิริยาของการทำงานของสารเคมีก็อาจจะทำงานได้สองอย่างคือสัมผัสคือโดนตัว กับส่วนที่สองเขาดูดซับสารออกฤทธิ์เข้าไปที่เป็นกลุ่มของสารดูดซึมแล้วก็เข้าไปทำลายในส่วนของระบบอันนี้คือการทำลายของเพลี้ยไฟซึ่งมันจะต้องมีความสัมพันธ์กับในส่วนของ ตัว ชนิดของแมลง แล้วก็ชนิดของสารเคมี แต่เรายังไม่พูดถึงนะครับผมเรียนว่าการใช้สารเคมีในการควบคุมนั้นเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าพอเราเจอทั้งหมดเนี่ยเจออะไรปั๊บได้ยินข่าวปั๊บเราพ่นเลย สารเคมีพ่นเผื่อไม่ได้เพราะนั้นเราจะเอาไว้พูดตอนหลังทีนี้เราก็ต้องกลับเข้ามาสู่สาระต่อครับว่า ถ้าอย่างนั้น ในลักษณะของเพลี้ยไฟเนี่ยเราป้องกันได้ไหม จริงๆเรื่องนี้ผมเป็นคนทำงานวิจัยเองเลยนะครับ แล้วก็เป็นโครงการไทยเยอรมัน แต่ว่าผู้ที่มาควบคุมการทำงานวิจัยนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากออสเตรเลีย ดร.ไฮ เราศึกษาจนกระทั่งเรารู้ทั้งหมดว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะป้องกันก็คือการสร้างภูมิต้านทาน การสร้างภูมิต้านทานนั้นหมายความว่า ทำให้พืชใบแก่ ทำให้พืชแข็งแรง ทำให้พืชสมบูรณ์นั่นเป็นหลักการที่หนึ่ง ทีนี้อ้าวก็มันเป็นใบอ่อนน่ะมันมีพืชอาหาร ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจต่อว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็จะต้องทำให้พืชเขาสมบูรณ์และทำให้ใบเขาแก่ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรา พบว่าไม้ผลของเราแตกใบอ่อนในระยะวิกฤตขนาดนี้นี่นะครับ เราคงต้องเพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มแมกนีเซียม เพิ่มความให้สีเขียวเข้มของใบนั้นเกิดให้เร็วที่สุดเพลี้ยไฟก็จะไม่เข้าทำลาย ย้ำนะครับว่าเพลี้ยไฟ เขาจะเฉพาะใบเขียวอ่อนเขาจะไม่ทำลายใบเขียวแก่เพราะฉะนั้น หลักการตรงนี้ใช้ได้เป็นหลักการที่หนึ่ง ก็เหมือนกับโรคบางโรคครับอย่างเช่นแอนแทรกโนดเนี่ยผมย้ำมาตลอดว่าโรคแอนแทรคโนดถ้าใบเขียวเข้มใบแก่เขาจะไม่ระบาดเพลี้ยไฟเช่นเดียวกัน มาดูประการที่สองนะครับเราทราบดีว่าถ้าอากาศแห้งแล้ง เราจะพบการระบาดเพลี้ยไฟมาก แต่ถ้าอากาศชุ่มชื้นมีความชื้นสัมผัสสูง เราก็จะไม่ค่อยพบการระบาดของเพลี้ยไฟเพราะการขยายพันธุ์ของเขาไม่ได้ ดังนั้น ในส่วนของถ้าท่านติดตามสาระในรายการของเราตลอดมานะครับผมก็พยายามที่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยปีนี้มันจะหนาวหนักวัชพืชเนี่ยต้องเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวปกป้องคุ้มครองราก และในขณะนี้เองเนี่ยนะครับความชื้นจากอากาศที่ขึ้นมาเนี่ยก็มีส่วนที่จะไปลดการขยายพันธุ์ได้ ของเพลี้ยไฟ หรือ ถ้าท่านติดตามรายการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในเรื่องของวันเสาร์ เป็นเรื่องของกล้วยไข่ ผมได้เรียนแล้วว่าการใช้น้ำเป็นระบบสปริงเกอร์ที่ยิงดูด้านบน ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ หยุดหรือไปลดความรุนแรงของเพลี้ยไฟได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นระบบน้ำนั้นจะมีน้ำในแปลงความชื้นในทรงพุ่มแล้วก็น้ำที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นตัวการอย่างดีที่จะไปลดการขยายพันธุ์ได้ของเพลี้ยไฟ วัชพืชที่อยู่ในแปลงก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความชื้นสัมผัสแล้วก็จะทำให้อัตราการระบาดของเพลี้ยไฟลดลง นี่คือส่วนที่สอง ที่นี้มีการศึกษาเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของการใช้สี เรื่องของสีนั้นก็พอที่จะมีผลพิสูจน์ได้บางส่วนนะครับ เช่นการใช้กาว ไปดักในเรื่องของแมลงแล้วก็ตรวจสอบว่าเรื่องของสี ของสีฟ้าสีเหลืองสีขาวสีอะไรที่จะมีส่วนที่จะทำให้ล่อเพลี้ยไฟได้ อันนี้ปล่อยเข้าไปเถอะครับ เราคงทำไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นงานที่ละเอียดถ้าอยู่ในกลุ่มพืชผักหรืออยู่ในแปลงที่อยู่ในกรีนเฮาส์หรือในพื้นที่จำกัดอันนี้ได้ แต่อย่างของเราเป็นเรื่องลำบากครับเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ แต่ถ้าจะทำได้ก็คือการติดระบบน้ำเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ มาดูประการต่อมา ในลักษณะของการป้องกันก็คือ การหาสิ่งที่เป็นศัตรูทางธรรมชาติของ เพลี้ยไฟตัวนี้เนี่ย ให้เข้ามาเป็นศัตรูของเพลี้ยไฟ นั่นก็คือยาเชื้อนะครับ ทุกวันนี้หลายท่านอาจจะได้ยินบ่อยในเรื่องของยาเชื้อบัวเรีย การใช้ยาเชื้อบูวาเรียนั้นเป็นเชื้อโรคของเพลี้ยไฟโดยเฉพาะ ปัญหาตรงนี้เนี่ยเรา นำเอามาจากกล้วยไม้ ปัจจุบันนะครับการส่งออกกล้วยไม้ไปต่างประเทศเนี่ยสารเคมีห้ามใช้เลยเพราะว่ามันเป็นของสวยงามเป็นสิ่งที่คนจะต้องสัมผัส และสิ่งที่มาแก้ไขได้ในขณะนี้ก็คือในเรื่องของยาเชื้อบูวาเรียเพราะฉะนั้นยาเชื้อบูวาเรียของแอปพลายเคมมีส่วนสำคัญที่เราจะใช้ในการป้องกันได้อีกคือพ่นไปพร้อมปัจจัยอื่นๆความชื้นนะครับ ยาเชื้อเป็นส่วนต่อมา ในลักษณะหลายท่านถามว่ากำมะถันล่ะ มีส่วนไหม ในการป้องกัน จากงานศึกษาของเราเราเคยทำงานเรื่องนี้ครับถ้าจะพูดว่าป้องกัน สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับก็คือกำมะถันที่อัตรา300กรัมต่อน้ำ200ลิตร สามารถที่จะมีผลต่อการป้องกันทั้งในส่วนของไรและในส่วนของเพลี้ยไฟได้ ในเบื้องต้นแต่ขอย้ำตรงนี้ว่าถ้าเราพบการระบาดแล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ป้องกันได้แต่กำจัดไม่ได้นะครับ การป้องกันต่อมาอีกยกตัวอย่างเช่นการห่อถุง การห่อถุงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ปกป้องคุ้มครองและก็ป้องกันการเสียหายได้ เพราะในลักษณะของถุงที่เราห่อนั้น ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะป้องกัน ทั้งแมลงทั้งสภาวะต่างๆเข้ามาทำลาย นั่นเป็นการป้องกัน ส่วน สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมาก็คือว่าการที่พืชไม้ผลทุกชนิดที่จะเสียหายจากการทำลายของเพลี้ยไฟเนี่ย มันก็จะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันออกไปอย่างหลากหลาย เรามาเริ่มต้นกันจากพืชแต่ละชนิดเลยนะครับอย่างกรณีของทุเรียน ผมเรียนแล้วว่าวันนี้เขาทำลายใบเพสลาดใบอ่อนจนกระทั่งใบกล้านเหลืองลักษณะใบอาจจะเป็นคลื่นแต่ ที่ท่านเห็นขอบใบไหม้ไม่ใช่นะครับเพลี้ยไฟไม่ค่อยสามารถที่จะทำลายได้รุนแรงถึงขนาดขอบใบไหม้ได้ อันนั้นเป็นส่วนของอาจจะเกิดบาดแผลแล้วก็อาจจะมีเชื้อราแทรกซ้อน ลักษณะใบกล้านซีดเหลือง เวลาที่เราเห็นนั้นเราไปดูที่ตำแหน่งของใบอ่อน และดูที่เส้นกลางใบ เส้นกลางใบจะมีลักษณะสะเก็ดเป็นแผลสีน้ำตาล ลักษณะของเส้นกลางใบทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น ก็เพลี้ยไฟกับไรนี่ถือพวกนี้นี่ไม่ได้จบประถมและมัธยมแล้วนะครับตอนนี้มันสามารถที่จะพัฒนาเรียนไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยแล้วมันรู้ดีครับว่าตรงเส้นกลางใบนั้นมีอาหารอันโอชะ มันก็จะไปหลบอาศัยทำลายอยู่ตรงนั้นก่อน เพราะว่าเส้นกลางใบเป็นแหล่งส่งพลังงานมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดู ก็ขอให้ดูที่เส้นกลางใบก่อนเป็นลำดับแรก เราจะเห็นตัว นะครับตัวขาว ตัว ชมพูตัวสีครีมตัวสีครีม น้ำตาลอ่อนแล้วก็หัวสีดำแล้วก็เป็นสีดำนั่นคือสีของเขาส่วนกรณีที่ท่านจะดูจริงๆนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้ว่าคือเข้าใจครับว่าลักษณะของเราชาวสวนเนี่ยเราค่อนข้างจะเอาความสะดวกสบายไว้เป็นหลัก เราจะมานั่งส่องเหมือนกับเซียนพระนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะตัวเลขมันถือว่า เข้าขั้นถึงสวแล้วนะครับก็คือสูงวัย วันนี้อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งครับซึ่งผมใช้มาตลอด แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ คือสมัยที่ทำงานศึกษาด้านนี้โดยตรงเนี่ย ท่านไปที่ร้านขายอุปกรณ์พลอยนะครับเขาจะมีแว่นชนิดหนึ่งที่ไว้สวมศีรษะ แล้วก็ เราก็ครอบสายตาลงมาแต่ท่านต้องไปเองเพราะว่าในเลนส์ของเขานั้นจะมีขนาดเหมาะกับสายตาของท่านโดยเฉพาะต่างหากเลย แล้วท่านก็จะสวมศีรษะไว้หลังจากนั้นพอเราไม่ดูเราก็ยกขึ้นถ้าเราจะดูเราก็ยกลงเราจะใช้สายตาสองสายตาพร้อมกันแล้วเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนเป็นเรื่องที่จำเป็นเลยนะครับราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยผมเรียนว่า แค่เพียงท่านพ่นยาผิดครั้งเดียวก็หมด 20,000 แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าซื้อตัวนี้ 2,000 บาทแล้วท่านครอบไว้ เราก็ไม่ได้ใช้ตลอด แล้วเราก็ใช้สองสายตาในเวลาเดียวกันไม่ต้องไปหลีตาไม่ต้องไปทำการส่องอันนี้คือตัวที่ช่วยท่านได้อย่างแน่นอน ประการต่อมา การสำรวจ เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็การสำรวจก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ เช่นเดียวกัน พบแค่3ตัวต่อใบ กำจัดทันทีครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า ในเรื่องของการตรวจนั้น เราคงจะต้องสำรวจให้ทั่วเป็นระยะระยะ ถ้าอากาศร้อนแห้งแล้งหรือเราพบความผิดปกติของสีใบหรือเราได้รับข่าวสารจากเพื่อนชาวสวนเราจะต้องรีบกลับมาดูในส่วนของไม้ผลของเราในสวนทันทีอันนี้ที่ใบก่อนตอนนี้ระบาดรุนแรงครับเราก็รีบจัดการ เมื่อสำรวจเจอเราก็ต้องกำจัด ทีนี้ประการต่อมา การระบาดของเขาไม่ใช่แค่นี้ครับ ถ้าเขาอยู่ได้เขาจะอยู่ต่อไปจนกระทั่งถึงดอกบาน และเมื่อวันที่ดอกบาน เขาก็จะไปอยู่ในก้านเกสรอยู่ในดอกของทุเรียนมากมายเลย แต่นะครับผมย้ำว่า ตรงนั้น ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับการผสมเกสรมากนัก เราแนะนำว่า ก่อนดอกบานท่านจะกำจัดให้หมดก่อน แล้วพอถึงช่วงดอกบานจะมีบ้าง ก็ปล่อยไป และหลังจากดอกบานครบ3วันแล้ว ท่านนับไปเลยนะครับ วันที่8หลังจากดอกบานทั้งหมดเราก็จะทำการควบคุมทันทีพี่น้องเกษตรกรครับเนื้อหาสาระเรายังไม่จบนะครับแต่เวลาของเราหมดแค่เพียไฟตัวเดียวนั้นรายละเอียดนั้นมีมากมายคงต้องไปติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้ พี่น้องเกษตรกรครับไม่ลืมนะครับเรายังมีช่องทางอีกหลายช่องทางอย่างเช่นกรณีกลุ่มรายคลินิกพืชเจียไต Facebook ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี Facebook ธนาทรัพย์การเกษตรมีปัญหาด้านการเกษตรส่งภาพส่งข้อมูลมาเราก็จะมีคำตอบแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
รายการอาจารย์ดนัย เป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา